ในที่หนึ่งของทั้งอัฏฐสลินีมูดิกาเนี่ยให้โยมเห็นเป็นตัวอย่างแล้วโยมคงจะมองเห็นแล้วว่ารูปแบบหรือว่าแบบฟอร์มของอัฏฐสลินีและมูดิกาเนี่ยเขาแสดงต่างกันอย่างไรอ่าก็ดูอีกครั้งหนึ่งนะจะพูดซ้ำให้ฟังอีกครั้งหนึ่งอารมณ์ต่างๆที่แสดงมาสิบสองในและสิบห้าในเนี่ย ถ้าเป็นตามในอัฏฐสลินีอรรถกถาเนี่ย องค์ธรรมของปฐมบทและทุติยบทที่อยู่ซ้ายมือ อ่า เมื่อปฐมบทแสดงอะไรทุติยบทจะแสดงส่วนที่เหลือเช่นในที่หนึ่งเนี่ยปฐมบทแสดงรูปารมณ์ทุติยบทก็คือสิ่งที่เหลือ ปรมัตถธรรมที่เหลือที่ไม่ใช่รูปารมณ์ก็คือจิตแปดสิบเก้าเจตสิกห้าสิบสองแล้วก็รูปที่เหลือยี่สิบเจ็ดเว้นรูปารมณ์แล้วก็นิพพาน แล้วเวลาแสดงจิตรู้และไม่รู้เนี่ยอย่างปฐมบทเนี่ย รูปารมณ์ที่รู้เนี่ยโดยจิตอะไรถ้าเราหาจากคาถานี้แล้วมันจะได้สี่สิบแปดดวงแต่อาตมาได้บอกว่าเมื่อหาจิตที่รู้ต้องเอาจิตที่รู้แน่นอนฝ่ายเดียว ไอ้จิตที่รู้ไม่แน่นอนไม่เอาเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือที่พึงรู้ได้โดยจักขุวิญญาณจิตสอง ทีนี้พอทุติยบทแสดงองค์ธรรมที่เหลือองค์ธรรมที่เหลือเนี่ยซึ่งไม่ใช่รูปารมณ์นะก็ต้องไม่รู้โดยจักขุวิญญาณจิตสองจริงไหม เพราะในเมื่อจักขุวิญญาณจิตสองรู้รูปารมณ์อย่างเดียว ถ้าอุปมาก็เหมือนกับว่า นายกเดินเข้ามาในห้องนี้แล้วห้องนี้มีนั่งอยู่สามสิบคน บอกเขาว่าเขาบอกว่าเขามีคนที่รู้จักในห้องนี้อยู่สองคน ก็แสดงว่าคนสองคนน่ะถูกรู้จักโดยนายกใช่ไหมก็แสดงว่าคนที่เหลือยี่สิบแปดคนต้องไม่รู้จักโดยนายกใช่ไม่ใช่อันนี้ก็เหมือนการปรมัตถธรรมสี่ทั้งหมดนะรู้โดยจักขุญญาณจิตสองเพียงรูปารมณ์เท่านั้น ก็แสดงว่าไอ้ส่วนที่เหลือนะต้องไม่รู้โดยจักขุญญาณจิตสองใช่หรือเปล่า ในความจริงแล้วมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ทั้งสิบสองในถ้าโยมจับหลักตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นอาตมาจึงบอกให้จำต่างเหมือนเขาไว้ พอมาตามในมุดิกา <coughs> จะเป็นเหมือนต่าง ก็คือในที่หนึ่งรูปารมณ์เหมือนกันเลยเหมือนอัฏฐสินีเลย นะแล้วก็แสดงจิตที่รู้ก็รู้โดยแน่นอนคือจักขุญญาณจิตสองเหมือนกันแต่ความต่างกันมาต่างกันตรงทุติยบทนี่แหละ ปฐมบทแสดงอะไรทุติยบทก็ยังคงแสดงตัวนั้นอยู่ปฐมบทรูปารมณ์ทุติยบทก็ยังรูปารมณ์ ทีนี้รูปารมณ์เนี่ยรู้โดยแน่ๆโดยจักขุญญาณจิตสอง ทีนี้อีกคำถามนึงรูปารมณ์ไม่รู้โดยจิตพวกไหนบ้าง นี่แหละ ก็ต้องหาจากคาถานี้ หาไปหามาก็จะได้สี่สิบสามดวงอย่างที่หากันไปเมื่อกี้นี้อ่าไม่รู้เนี่ยหมายความว่าต้องไม่รู้โดยสิ้นเชิง อ่า ไม่ใช่รู้บ้างไม่รู้บ้างต้องไม่รู้จริงๆ ก็จะได้สี่สิบสามดวง สี่สิบสามดวงเนี่ยยังไงยังไงในคาถานี้ก็ไม่ได้กล่าวเลยว่าไปรู้รูปารมณ์ตรงไหน สรุปแล้วสี่สิบสามดวงเนี่ยไม่รู้รูปารมณ์เลยอ่า เอาทีนี้ทั้งสองในเนี่ยให้จำไว้ถ้าตามอัฏฐนีก็ต่างเหมือนถ้ามูดิกาก็เหมือนต่าง จะเป็นอย่างนี้ทั้งสิบสองในและสิบห้าใน เอาทีนี้เมื่อเทียบกันแล้วทั้งสองทั้งสองในเนี่ยถ้าเกิดให้ออกข้อสอบมาเนี่ย อย่างไหนง่ายอย่างไหนยากกว่ากัน
มุมนี้กลางง่าย
อัฏฐนีกับมุติกาอย่างไหนง่ายอย่างไหนยากกว่ากัน อ่า อาอัฏฐนีง่ายกว่าตรงไหนง่ายกว่าตรงถ้าเรารู้องค์ธรรมปฐมบททุติยบทเราก็รู้คือส่วนที่เหลือ แล้วถ้า ขวามือจิตรู้แล้วไม่รู้มันจะเหมือนกันใช่ไหม รู้ก็รู้โดยจักขุญญาณจิตสองไม่รู้ก็ไม่รู้โดยจักขุญญาณจิตสองใช่หรือเปล่า แต่ถ้าตามนายมุติกามันง่ายตรงไหนมันง่ายตรงว่าองค์ธรรมซ้ายมือปฐมบทรูปารมณ์ทุติยบทก็รูปารมณ์แต่จิตรู้แล้วไม่รู้จะต่างกัน ไอ้ตรงที่ไม่รู้เนี่ยต้องใช้เวลาหาหน่อยจากคาถานี้ใช่หรือเปล่า เนี่ย เพราะฉะนั้นใครจะมองว่าอย่างไหนง่ายอย่างไหนยากกว่ากันมันก็เรื่องของบุคคลคนนั้น ใช่หรือเปล่าคนเราอาจจะคิดไม่เหมือนกันใช่ไหมไหนใครมองว่ายากทั้งคู่ <coughs> อ่าจะได้ออกข้อสอบ ใช่ไหม ถ้ามองถ้ามองว่ายากจะได้ออกข้อสอบถ้ามองว่าง่ายจะได้ไม่ออกเท่านั้นเอง <laughs> เวลาข้อสอบถามเนี่ยเขาจะถามแบบผสมนะ เขาจะถามแบบผสมยังไงเขาบอกจงแสดงองค์ธรรมของเกณจิวิญญาทุกะตามในอัฏฐสันตินีอรรถกถามีสิบสองในเขาเอาในที่สามที่เจ็ดที่แปดอะไรอย่างนี้เป็นต้นและมูดิกาตามในที่สิบเอ็ด สิบสองอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป คือผสมกัน นะแต่บางปีเขาเคยถามนะ ให้แสดงองค์ธรรมของเกณจิวิญญาทุกะตามในอัฏฐสันติอรรถกถาทั้งสิบสองในหรือตามในมูดิกาทั้งสิบห้าในอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็คือให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งให้ตอบมาเลยเต็มๆสิบสองในหรือสิบห้าใน ยอมจะเลือกสิบสองในหรือสิบห้าใน บางคนเขาบอกถ้าอย่างนี้เนี่ยสิบสองในมันเด็กๆเอ่อเขาบอกตั้งสิบห้าในเขาว่างั้น ไอ้อย่างนี้คือถาม ให้เราตอบให้ครบเลยแต่ให้เลือกในใดในหนึ่ง <coughs> ไม่มีที่เขาจะมาถามทั้งสองในแล้วให้ตอบทั้งหมดมันเยอะไปเนี่ย อ่าทีนี้เราดูต่อไป <coughs> อ่าทีนี้ในที่สองก็เปลี่ยนอารมณ์จากในที่หนึ่งรูปอารมณ์ในที่สองมาเป็นอะไร สัทธารมณ์ แล้วก็ทุติยบทจะองค์ธรรมได้แก่อะไร จิตแปดสิบเก้าเจตสิกห้าสิบสองรูปยี่สิบเจ็ดเว้นสัทธารมณ์ แล้วก็นิพพาน เนี่ย นี่ อ่าทีนี้เรามาหา สัทธารมณ์ที่พึงรู้ได้โดยเนี่ยก็จะเอาที่รู้สัทธารมณ์แน่ๆ ก็รวบรัดตัดตอนเลยก็จะได้เร็วขึ้น ก็ทำนองเดียวกันในที่หนึ่งไอ้ที่รู้รูปารมณ์แน่ๆคือจักขุญญาณจิตสองทีนี้ในที่สองที่รู้สัทธารมณ์จริงๆแล้วก็สี่สิบแปดดวงนั่นแหละแต่ที่รู้แน่ๆมีกี่ดวง สองดวงคือโสตวิญญาณจิตสอง เพราะฉะนั้นพอมาทุติยบทก็ง่ายแล้วไอ้ส่วนที่เหลือที่ไม่ใช่สัทธารมก็ต้องไม่รู้โดยโสตวิญญาณจิตสอง อ่าทีนี้มาตามในมูลฎีกาในที่สองปฐมบทก็เริ่มจากสัทธารมเหมือนกัน ที่พึงรู้ได้โดยก็ทำนองเดียวกันโสตวิญญาณจิตสอง ทีนี้พอหา องค์ธรรมของทุติยบทก็สัทธารมเหมือนกันเพราะปฐมบทองค์ธรรมอะไรทุติยบทก็อย่างนั้น ที่ไม่พึงรู้ได้โดยหาไปหามาได้แก่จิตกี่ดวง สี่สิบสามดวงแต่สี่สิบสามดวงเหมือนตรงนั้นไหม ไม่เหมือนคล้ายๆกันใช่หรือเปล่า ก็คือมีอะไรบ้างที่ไม่รู้ในทวิสิบเนี่ยจะไม่รู้อยู่แปดดวง ก็คือตัดโสตวิญญาณจิตสองออกไปที่ไม่รู้คือจักขุสองคานะสองชิวหาสองกายะสองใช่ไหมอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ตรงนี้หกตรงนี้ยี่สิบเอ็ดตรงนี้แปดรวมแล้วเป็นสี่สิบสามดวง อืม ตรงนี้ก็เว้นโสตวิญญาณจิตสอง อ้าวทีนี้มาในที่สามในที่สามในที่สี่ที่ห้าเนี่ยมันทำนองเดียวกันก็ให้เร็วขึ้นหน่อยก็ได้อ่าในที่สามอารมณ์ต่อจากสัทธารมณ์คือ คันธารมณ์ แล้วก็ทุติยบทของอัฏฐนีเมื่อปฐมบทคันธารมณ์ทุติยบทก็ต้องเป็นจิตแปดสิบเก้าเจสิกห้าสิบสองรูปยี่สิบเจ็ดเว้นคันธารมณ์แล้วก็นิพพาน อ้าวทีนี้ที่พึงรู้โดยแน่นอน ก็คานะวิญญาณจิตสอง เพราะฉะนั้น ปรมัตถธรรมที่เหลือที่ไม่ใช่คันธารมณ์ก็ไม่รู้โดยคานะวิญญาณจิตสองแล้วในที่สามของมุติกาปฐมบทก็คันธารมณ์เหมือนกัน แล้วทุติยบทก็คันธารมณ์เหมือนกัน อ้าวฝ่ายปฐมบทคันธารมณ์รู้ได้โดยก็เหมือนตรงนี้คือคานะวิญญาณจิตสอง ทีนี้ฝ่ายไม่รู้มีกี่ดวงก็สี่สิบสาม สี่สิบสามทำนองเดียวกับในที่หนึ่งในที่สองนั่นแหละ แต่สี่สิบสามตรงนี้เว้นไม่เหมือนกัน <coughs> ทวิแปดเว้น คานะวิญญาณจิตสอง อ้าวทีนี้มาในที่สี่ต่อจากคันธารมก็เป็น ละสาลม เพราะฉะนั้นตามอัฏฐนีทุติยบทองค์ธรรมได้แก่อะไรจิตแปดสิบเก้าเจสิกห้าสิบสองรูปยี่สิบเจ็ดเว้นละสาลม แล้วก็นิพพาน นี่ อ้าวเรามาดูปฐมบทและสารมที่พึงรู้ได้โดย ชิวหาวิญญาณจิตสอง จริงๆแล้วจิตที่รู้มีทั้งหมดสี่สิบแปดดวงแต่เราเอารู้โดยแน่นอนเพราะฉะนั้นในทุติยบทที่ไม่ใช่ละสารมก็ไม่พึงรู้ได้โดยชิวหาวิญญาณจิตสอง ตามในมุดิกาปฐมบทก็ละสารมเหมือนกัน ทุติยบทก็ละสารมที่พึงรู้ได้โดยก็เหมือนกันชิวหาวิญญาณจิตสอง ทีนี้ฝ่ายไม่รู้ก็สี่สิบสามเหมือนกัน อ้าวทีนี้มาในที่ห้าต่อจากละสารมคือ โพธพารม ห้องนู้นมีเสียงอะไรคล้ายๆกับห้องนี้นะ อ้าวทีนี้ทุติยบทเมื่อปฐมบทแสดงโพธพารมทุติยบทจะได้แก่ จิตแปดสิบเก้าเจตสิก สองรูปเหลือเท่าไหร่ อ่ารูปตรงนี้จะเหลือยี่สิบเจ็ดหรือเหลือยี่สิบห้า ทำไมถึงยี่สิบห้าเพราะโพธพารมหมายถึงรูปสามรูป เพราะฉะนั้นตรงนี้รูปต้องเหลือยี่สิบห้า เว้นปฐวีเตโชวายโย อ่าเว้นไปสามแล้วก็นิพพาน นี่ อ่าตรงนี้ต้องเว้นไปสามนะไม่ใช่เว้นไปหนึ่งนะ รูปจะเหลือแค่ยี่สิบห้าเพราะโพธพารมหมายถึงรูปสามรูปปฐวีเตโชวายโย อ้าวทีนี้โพธพารมในปฐมบทพึงรู้ได้โดยอะไรแน่ๆกายวิญญาณจิตสอง ก็แสดงว่าจิตที่ปรมัตถธรรมที่เหลือที่เว้นจากโพธพารมไปก็ไม่รู้โดยกายวิญญาณจิตสอง ทางฝ่ายมูลฎีกา ก็โพธพารมเหมือนกัน ทุติยบทก็โพธพารมเหมือนกันที่พึงรู้ได้โดยก็กายวิญญาณจิตสองเหมือนกันทีนี้ฝ่ายไม่รู้มีกี่ดวง สี่สิบสามเหมือนกัน สี่สิบสามก็เท่ากับทวิปัญจวิญญาณจิตแปดเว้น เว้นกายวิญญาณจิตสอง อ้าวทีนี้ในที่หกเนี่ย เมื่อเขาแสดงอารมณ์ห้าอย่างคือปัญจารมณ์ตั้งแต่ รูปาสัทธาคันธารสาโพธพาแล้วเนี่ยในที่หกควรจะเป็นอารมณ์ที่ชื่อว่าอะไร ก็เอาหนึ่งถึงห้ารวมกันหนึ่งถึงห้ารวมกันเรียกว่าอะไรปัญจารมณ์ ในที่หกปัญจารมณ์ ปัญจารมณ์นี่ก็คืออารมณ์ห้าอย่างอ่าทีนี้ทุติยบทจะเหลืออะไรเมื่อหักปัญจารมณ์ก็จะเหลือธรรมารมณ์ล้วนๆ ธรรมารมณ์ได้แก่อะไรบ้าง จิตแปดสิบเก้าเจตสิกห้าสิบสองรูปเหลือเท่าไหร่ ปัญจารมณ์นี่หมายถึงวิชยรูปเจ็ดใช่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นรูปจะเหลือยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดก็มาจากภาษาทรูปห้ากับสุขุมรูปสิบหกนั่นเองอ่ารูปยี่สิบเอ็ดเนี่ยก็เว้นวิชยรูปเจ็ดออกไป อ่า แล้วก็นิพพาน นี่ อ้าวทีนี้เรามาดูนะตรงนี้ต้องหานิดหนึ่งนะดูจากนี่นะอย่าเพิ่งไปเชื่อตำรานะ เอามาดูซิว่าจิตที่รู้ปัญจารมณ์โดยเฉพาะนะมีกี่ดวง อ่าถ้าเอาเอางี้ก่อนจิตที่รู้ปัญจารมณ์ได้ทั้งหมดมีกี่ดวงยังไม่ระบุแน่นอนไม่แน่นอน อ้าวดูเลยมโนธาตุสามนี่รู้ปัญจารมณ์แต่อันนี้รู้ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองใช่หรือเปล่ารู้หนึ่งในห้าของปัญจารมณ์ใช่ไหม ก็ไม่เอา ต้องเอาที่รู้ครบรู้ขาดก็ไม่ได้ อันนี้ รู้ครบเลย <coughs> ส่วนพวกนี้รู้อารมณ์หกอารมณ์หกมีปัญจารมณ์อยู่ด้วยใช่ไหมปัญจารมณ์บวกธรรมารมณ์ใช่หรือเปล่า ส่วนอันนี้รู้ธรรมารมณ์ธรรมารมณ์กับปัญจารมณ์คนละอย่างกันแล้วอันนี้ก็รู้ธรรมารมณ์อันนี้ก็รู้ธรรมารมณ์ส่วนข้างล่างรู้อารมณ์หกได้หมดก็มีปัญจารมณ์อยู่ด้วยรวมแล้วมีจิตที่รู้ปัญจารมณ์ได้กี่ดวง ตรงนี้สิบสองตรงนี้อีกสามเป็นสิบห้า สิบห้าบวกข้างล่างอีกสามสิบเอ็ดรวมแล้วเป็นกี่ดวง จิตที่รู้ปัญจารมณ์ได้มีกี่ดวง สี่สิบเท่าไหร่ ตรงนี้สามตรงนี้อีกสิบสองเป็นสิบห้าแล้วข้างล่างอีกสามสิบเอ็ดเป็นสี่สิบหกดวง ในสี่สิบหกดวงรู้ปัญจารมณ์อย่างแน่นอนกี่ดวง สามดวงแล้วทีเนี้ยที่เราหาจิตที่รู้อารมณ์เนี่ยเราเอาฝ่ายที่รู้แน่นอนอย่างที่บอกแล้วเพราะฉะนั้นคำตอบตรงนี้ต้องเป็น มโนธาตุสาม เห็นไหมปัญจารมณ์รู้โดยมโนธาตุสามทีนี้ไอ้สิ่งที่ไม่ใช่ปัญจารมณ์คือปรมัตถธรรมที่เหลือเนี่ยจริงๆก็คือธรรมารมณ์นั่นเองธรรมารมณ์ได้แก่จิตแปดสิบเก้าเจตสิกห้าสิบสองรูปยี่สิบเอ็ดเว้นวิชยรูปเจ็ดนิพพานก็ไม่พึงรู้ได้โดยมโนธาตุสาม มาในที่หกของมูลฎีกาก็เหมือนกัน ปัญจารมณ์เหมือนกัน ก็พึงรู้ได้โดยมโนธาตุสาม อ่าทีนี้มาทุติยบทก็ปัญจารมณ์เหมือนกันทีนี้เรามาหาดูว่าปัญจารมณ์ไม่รู้โดยจิตกี่ดวงอย่าเพิ่งไปดูตำราแต่ให้ดูจากคาถานี้ให้คิดให้เป็น คาถานี้มีจิตไม่รู้ปัญจารมณ์กี่ดวง <coughs> จิตที่ไม่รู้ปัญจารมณ์โดยสิ้นเชิงอย่าเพิ่งไปดูคำตอบหนังสือแต่คิดให้ออกบนกระดาน อ่า แล้วพอคิดบนกระดานได้เท่าไหร่แล้วดูไปเทียบกับหนังสือที่คำตอบตรงกันไหม อ่าทุกคนดู ทวิปัญจวิญญาณจิตสิบเนี่ยถือว่ารู้รูปถือถือว่ารู้ปัญจารมณ์ไหม ฮะ รู้แต่รู้ไม่หมด ยอมจำไว้เลยเวลาแสดงฝ่ายที่ไม่รู้ต้องไม่รู้โดยสิ้นเชิงรู้บางส่วนแม้จะไม่หมดก็ไม่เอา ไอ้พวกนี้มันรู้บางส่วน บางส่วนของรูปอารมณ์เช่นจักขุญญาณจิตสองรู้รูปารมณ์รูปารมณ์มันก็หนึ่งในห้าของปัญจารมณ์ใช่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเอาที่ไม่รู้ก็ต้องไม่รู้โดยสิ้นเชิงอย่างที่อาตมาพูดตอนแรก รู้เอาก็เอาฝ่ายรู้แน่นอนเวลาไม่รู้ต้องเอาไม่รู้จริงๆรู้บางส่วนก็ไม่เอาเพราะฉะนั้นทวิสิบไม่เอาส่วนมโนธาตุสามเป็นฝ่ายรู้แน่นอนไปแล้วใช่ไหม ทีนี้เรากำลังหาไอ้ที่ไม่รู้จริงๆสันติรณจิตสามมหาวิปในสิบดวงเนี่ยไม่รู้จริงๆไม่มีเลยเพราะมันต่างฝ่ายรู้อย่างละหนึ่งใช่หรือเปล่า ส่วนไอ้สามแปดหนึ่งเนี่ยรู้อารมณ์หกก็มีปัญจารมณ์อยู่ด้วย ทีนี้จิตหกดวงรู้ธรรมารมณ์อย่างเดียวเท่านั้นธรรมารมณ์ไม่ใช่ปัญจารมณ์ใช่ไหมยี่สิบเอ็ดดวงรู้ธรรมารมณ์เท่านั้นแปดดวงรู้ธรรมารมณ์เท่านั้นจะเห็นว่าสามกลุ่มนี้แน่ๆแต่ข้างล่างรู้อารมณ์อารมณ์หกอารมณ์หกมีปัญจารมณ์อยู่ด้วยใช่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นรวมแล้วได้กี่ดวง มีจิตอยู่สามสิบห้าดวงที่ไม่รู้ปัญจารมณ์โดยสิ้นเชิง อ่า สามสิบห้านี่มาจากอะไรบ้าง มาจาก มหคตาลมนิกจิตเอกตะหก บัญญัตตาลมิกจิตเอกตะยี่สิบยี่สิบเอ็ดแล้วก็นิพพานาลมิกจิตเอกตะแปดเนี่ย อ่าสำหรับตามในอัฏฐสินีที่แสดงให้รู้นะก็ครึ่งทางไปแล้วเพราะมันมีสิบสองในแต่แสดงไปแล้วหกในใช่ไหม ส่วนตามในมูลิกาเนี่ยก็แสดงไปประมาณหนึ่งในสามเกินหนึ่งในสามมานิดหน่อยเพราะมันมีสิบห้าใน เนี่ย ถ้ายอมเข้าใจรูปแบบการแสดงแบบนี้นะมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปทั้งสิบสองในและสิบห้าใน ลักษณะเดียวกัน ถ้าจะแสดงให้จบทั้งสิบสองในสิบห้าในอาตมาว่าห้าโมงก็จะไม่จบ เพราะฉะนั้น เราก็ไม่ควรจะดันทุลัง ใช่แล้วไม่ควรจะดันทุลังให้มันจบเพราะเดี๋ยวอาตมาก็จะต้องไปชั้นจุลโทยก็กำลังเรื่องอารมณ์นี่แหละไล่ๆกับที่แม่ชีกำลังสอนอยู่นี่แหละ เรื่องอารมณ์อ่า อ้าวทีนี้ อาตมาจะบอกให้นิดหนึ่งนะ ถ้าเราจะ เรียนเกณฑิวินยะให้จำให้ได้หมดโดยที่ไม่ต้องท่องมาก ถามว่า ถ้าเราจะต้องท่องเราต้องรู้อะไรบ้าง โยมดูให้ดีนะ ถ้าเป็นตามในอัฏฐนีเนี่ยโยมต้องจำให้ได้ก่อนว่ามีสิบสองใน แล้วทีเนี้ยถ้าเราเข้าใจตามที่คิดมาทั้งหมดโดยใช้คาถานี้เนี่ย ถามว่าสิ่งที่เราจะต้องรู้คืออะไร <coughs> อาตมาขอบอกว่าขอให้รู้องค์ธรรมของในปฐมบทว่าคืออะไรก็พอ ทั้งสิบสองใน เช่นในที่หนึ่งรูปาในที่สองรูปาสัทธาคันธารสาโพธพาปัญจาลมกามจิตห้าสิบสี่โลกิยจิตแปดสิบเอ็ดจิตแปดสิบเจ็ดอะไรอย่างนี้เป็นต้นจนกระทั่งไปถึงนิพพานจำให้ได้ทั้งสิบสองในแล้วนอกนั้นมันจะคิดมาได้หมดเพราะเราจำแบบฟอร์มได้ว่า เมื่อปฐมบทแสดงอะไรเป็นอารมณ์ทุติยบท จะต้องเป็นปรมัตถธรรมที่เหลือคือต่าง แล้วก็จิตที่รู้และไม่รู้เนี่ยเอาจิตที่รู้แน่นอน จิตที่รู้และไม่รู้ทางด้านขวามือก็จะเหมือนกันเช่น รู้โดยจักขุญญาณจิตสองแสดงว่าปรมัตถธรรมที่เหลือก็ไม่รู้โดยจักขุญญาณจิตสองจะเป็นอย่างนี้ทั้งสิบห้าใน เพราะฉะนั้นทั้งสิบสองในเพราะฉะนั้นถ้าโยมจะจำอัฏฐาสนีอรรถกถาให้ได้โดยโยมมีความเข้าใจตามที่อาตมาพูดมาหมดแล้วเนี่ยขอให้จำข้อมูลเพียง องค์ธรรมของปฐมบทก็พอนอกนั้นโยมจะรู้ว่าเขาแสดงแบบไหนแบบฟอร์มอย่างไรใช่หรือเปล่าเนี่ย ถ้าเราไม่รู้อะไรสักอย่างเราจะเอาอะไรมาคิดเพราะอย่างน้อยเราต้องมีข้อมูลหรือว่าต้องได้เบาะแสอะไรสักอย่างนึง ใช่หรือเปล่า ถ้าเราไม่มีข้อมูลอะไรสักอย่างเราก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงก็สันนิษฐานกันไปผิดบ้างถูกบ้างใช่หรือเปล่าเพราะฉะนั้น อัฏฐสานีอรรถกถาทั้งสิบสองในถ้าใครเข้าใจตามวิธีการที่อาตมาบอก ต่อไปนี้ขอจำองค์ธรรมแค่ ปฐมบท ของในที่หนึ่งถึงในที่สิบสองให้แม่นยำนอกนั้นมันจะมาได้หมด โดยใช้วิธีคิดแบบนี้ นะ แล้วจำแบบฟอร์มให้ได้ว่า องค์ธรรมซ้ายมือจะต้องเหมือนกันต่างกันแล้วจิตรู้และไม่รู้ทางด้านขวามือจะต้องเหมือนกันเพราะฉะนั้นจำต่างเหมือนไว้ทีนี้ตามในมูดิกาก็เหมือนกันถ้าจะจำก็เหมือนกันแหละจำองค์ธรรมทั้งสิบห้าในปฐมบทให้ได้เพราะทุติยบทองค์ธรรมจะเหมือนกันแต่จิตที่รู้และไม่รู้ทางด้านซ้ายมือ จะต่างกันเลยให้จำเหมือนต่างไว้ ไอ้ที่เหลือ อัฏฐสนีเหลืออีกหกใน มูดิกาเหลืออีกเก้าในก็เป็นไปทำนองเดียวกันวิธีคิด แต่ว่าไปถึงบางจุดบางที่มันจะมีการแตกต่างกันมันจำนวนในเลยไม่เท่ากันเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรก็ต้องไปรู้ข่าวหน้า เอาเพราะฉะนั้นวันเสาร์หน้าเนี่ยอาตมาว่าจะมาแสดงตรงนี้ต่อให้จบ ทีนี้มันจะต้องเริ่มกัน เที่ยง อ่าเพราะว่าอาตมาจะต้องเลิกตอนบ่ายสามคือบ่ายสามนี่เรียกว่า ต้องล้อหมุน อ่า หมายว่าอาตมาต้องออกเดินทางจากนี่ตอนบ่ายสามเพราะฉะนั้นอาจจะเลิกก่อนบ่ายสามเล็กน้อย ซึ่งไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยก็น่าจะจบ นี่ อ่ามีใครสงสัยอะไรมีไหม ถ้าไม่มีก็ลองไปทบทวนดูนะแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ย พอมาต่อเนี่ยมันจะได้มีความเข้าใจแล้วมันไปได้เร็วอย่าเป็นลักษณะต่อไม่ติดนะ บางคนมาคราวหน้านี่ต่อไม่ติดแล้ว เพราะไม่ได้ทบทวนแล้วไม่รู้ว่าวันนี้เรียนอะไรไปบ้างไม่ทบทวนแล้วก็จำไม่ได้ด้วย พอมาคราวหน้าเหมือนกับต้องมาเริ่มต้นใหม่ต้องมานับหนึ่งใหม่อ่าอย่างนั้นมันจะเสียเวลา อ่าเพราะฉะนั้นไปทบทวนดูให้ดี ถ้าโยมเข้าใจตามที่อาตมาบอกมาทั้งหมดเนี่ยข้อสอบจะออกมาเกณฑ์จิตวิทยะเราไม่เห็นจะกลัวเลย ออกมายังไงก็ตอบได้หมดแล้วก็ตรงตามหนังสือเป๊ะ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วถ้าโยมไม่เข้าใจตามนี้ไปท่องตามหนังสือก็โอ้โหรู้สึกมันเยอะเหลือเกิน เพราะฉะนั้นถ้าโยมคิดเป็นเนี่ยเขาเรียกว่ามีความเข้าใจช่วยเนี่ยโอ้โหมันจะเป็นตัวช่วยอย่างมหาศาลเลย อ่า เห็นไหมน่ะโยมปานีเปิดหนังสือยุ่งไหมนะถ้าไปท่องตามนั้นน่ะ มันเยอะแยะเหลือเกินใช่หรือเปล่าแต่พอเราคิดเป็นเนี่ย ในใดจะยกในใดมาเราได้หมดแล้วตอบมาตรงตามหนังสือเป๊ะไม่มีผิด อ่า อ้าวขอเชิญโยมสวดมนต์